โอ้ 2475
ทีนี้ก็ หลวงปู่หมั่นเคยมาอยู่นี่กุฏิหลวงปู่หมั่นเนาะ
อืม
นี่กุฏิหลวงปู่
ตอนนี้นะคะสาวในเมืองสว่างเดินทางมาถึง ประตูใจว่าซั่นเป็นประตูทางเข้าอันนี้คือบริเวณวัดดอยเทพเนรมิตค่ะ ซึ่งเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังออกข่าวทั้งทีวีข่าวโซเชียล ว่า เป็นวัดที่ได้รับพระลอยน้ำไปทางเขื่อนน้ำอูนนะคะแล้วก็มีคนเห็นแล้วก็เอามาถวายไว้วัดนี้ ก็เลยสิพามาเลาะมาเบิ่งความอัศจรรย์ความปาฏิหาริย์พาพี่น้องมานะคะเมื่อจะมาฮอดเบิ่งในประตูเพิ่น ซุ้มประตู แบบโบราณ เดี๋ยวสาวในเมืองสว่างจะพาเขาไปชมแล้วก็ไปกราบไหว้นะคะ โอ้มต้นอ่อนต้น สาธุ มื้อนี้ผู้ขาสาวในเมืองสว่างเด้อค่ะเด้อ ช่อง YouTube ค่ะช่องจำลองลิ้นเงินชาแนล กับช่องสาวในเมืองสว่างค่ะ มาตามเสียงลือเสียงเราข่าวดัง ดังทั่วโลกหมดแล้วเนาะ ว่ามีพระพุทธรูป
นี่
ปาง
พุทธลีลา
พุทธลีลาเนาะค่ะ ลอยขึ้น แม่น้ำโอ้บ่แม่นแม่น้ำ เขื่อนน้ำอูนเนาะค่ะค่ะเอาขออนุญาตพูดอันเล่าให้ฟังแหน่ค่ะ
น้ำอูน แต่ก่อน มีคนนำมาถวายก็เฮาก็ตั้งตรงนี้ เพราะว่าโยมบางคนเพิ่นหล่อมาถวาย
อ๋อ
ไปตรงนี้ทีนี้มีปีหนึ่ง พระวัดเราล่ะ
ค่ะ
ไปประจำพรรษาที่ภูกระแตตรงนั้นเขาเรียกภูกระแต
โอ
ภูกระแตเนี่ยมันต้องเรือเข้ารถเข้ามา
้ อ๋อค่ะ
เพิ่นเอาไปด้วยชื่อพระแมว ต่อมาพระแมวก็ไม่อยู่
ค่ะ
ก็พระก็ไม่ค่อยมีใครไป
ค่ะ
เพิ่นก็หายไป
อ๋อ
เพิ่นลอยไปนู่นตรงบ้าน ท่าประปาบ้านธาตุ
อ๋อท่าประปาบ้านธาตุ
ที่ เขตวาริชภูมิ
เขตวาริชภูมิเพราะว่าน้ำอูนนี่คือกินเขตกว้างเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะหลายอำเภอ ลอยไปทางวาริช
ลอยไปทางบริ
แต่ว่าบ่ฮู้จักเนาะค่ะบ่เห็น
แล้วก็พอลอยไปแล้วเพิ่นก็ลอยไป เพราะว่าทางเพิ่นลอยไปน้ำมันจะลึก20 เมตร
อ๋อ
แล้วไปถึงประปาสว่างไม่ใช่ประปา
ป่าเขตบ้านธาตุ
บ้านธาตุ บ้านธาตุวาริชภูมิ
ค่ะ
แล้วมีคนหาปลาบ้านดงกระโพเนี่ย
อ๋อ
ไปเจอเล่าเป็นอยู่บ่
ค่ะ คนหา
เล่าเป็นอยู่
ปลาไทบ้านดงคำโพ ค่ะ
ไปเจอ
ก็เลยไปเจอพระพุทธรูป
เขา พยายามเอาขึ้น
อ๋อ ไปเห็นอยู่ในน้ำพุ่นบ่ค่ะ
เห็นอยู่ในน้ำ
อ๋อเลยพยายามเอาขึ้นมา
ใช่
แต่ว่า
เอาขึ้นที่แรกก็เอาขึ้นมา ยกขึ้นรถก็ไม่ ก็ยกไม่ได้มันหนัก
อ๋อ
ก็เลยจะขอคารวะขอคารวะก็ยกขึ้นรถได้
ค่ะ
ก็เลยเอามาไว้วัด ดงคำโพ
วัดดงคำโพก่อน
พอเลยติดเพื่อกหาบอกว่าพระใคร
อืม
หาถามทั่วไป
ค่ะ
เขาก็บอกว่าโอ้สงสัยวัด สงสัยเป็นพระพุทธรูปวัดภูดอย
วัดภูดอย
ก็เลยให้พระไปเอามา
เทพเนรมิตอ๋อค่ะ
คุณพ่อ
เพราะว่าอยู่วัดนี่มีปางนี่เนาะอยู่เทิงนั่นเนาะค่ะ
ก็เลย มีปาง ปางพุทธลีลา
ปางพุทธลีลาอยู่ตรงอุโบสถใหญ่ของวัดนี้เนาะ
คุณพ่อ
ค่ะสาธุ
คุณสุรพล อำเภอพังโคนนี่แหละครับเป็นคนสร้างมา
อ๋อ
นายกเทศมนตรีเก่า
อ๋อ อ๋อนายกเทศมนตรีเก่า
ใช่คนหล่อมา
อำเภอพังโคนเป็นผู้หล่อผู้มาถวายเนาะ
คุณพ่อ
ค่ะ
หล่อมา ไม่รู้เพิ่นเอามาถวายนานเท่าไหร่เขาก็บอกหูจักกันเพราะมันนานนะ
ค่ะ ค่ะ
สำคัญว่าพระแมวเอาไปนั่นก็ไม่รู้ไปพูดกระแตเอาไว้นานแค่ไหนก็บ่ฮู้
อืม
ไม่มีใครรู้จักคนลักไปบ่เขาก็บ่ฮู้นี่
บ่ฮู้จัก
แต่ว่าไปเห็นอยู่ ท่าประปาบ้านธาตุ
บ้านธาตุ
ตรงที่เขาจุดบั้งไฟ
โอ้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 
ถ้าคนที่แถวนี้ถึงจะรู้จัก
ค่ะค่ะ บั้งไฟบุญบั้งไฟบรรทัด
ใช่ใช่
ค่ะวาริชภูมิ
คุณพ่อ
ค่ะ
หลายคนไปช่วยกันยกขึ้น เอาคันว่าเอาขึ้นยกไม่ขึ้นจนได้ขอขมาเพื่อยกขึ้น
ค่ะ
ถึงเอามาได้
ตอนนี้ก็เลยเอามาประดิษฐานไว้นี่ซะก่อน
อันพอเอาไว้ตรงนี้ก่อนต่อไปคงจะเอาไว้ไอ้สิมน้ำ
ค่ะ
สิมน้ำก็สร้างยังไม่แล้วหรอก
อ๋อ วางทางนี่เนาะค่ะเนาะ
สิมน้ำ
ค่ะแล้วออกจากกาบอันพระพุทธรูปลอยน้ำจังค่อยสิออกไป หาเบิ่งทางนอก
เชิญปิดทอง
ค่ะ
ปิดทองถ่ายรูปได้เชิญ
ทองถ่ายรูปค่ะบูชา สา
จุด
ธุ
เทียนจุดธูปเทียน
ค่ะ พอใจแล้วบ่ค่ะบัดนี้ ฮู้ที่ไปที่มาของ พระพุทธรูป
พุทธปาง
ปาง
พุทธลีลา
พุทธลีลาลอยน้ำมาหลังจากที่ สูญหายไปหลายปี
ใช่
ค่ะ หายไปแล้วก็ลอยมาเทิงน้ำ ตามที่เป็นข่าวเนาะค่ะ
น่าอัศจรรย์เนาะ
ค่ะอัศจรรย์หลวงปู่บ่ฝันเนี่ยบ่ค่ะ บ่ฝันเกี่ยวฝันเห็นเนี่ยบ่มีนิมิตเนี่ยบ่ค่ะ โอ้ อันกราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ สอบถามความเป็นมาเป็นไปของ อัน พระพุทธรูปลอยน้ำค่ะ ตามที่ได้เบิ่งได้ชมใน ข่าวว่าอันพระพุทธรูปลอยน้ำมาตั้งแต่มื้อวัน
อืม
เข้าพรรษาเนาะค่ะ อันผู้อยู่ในเหตุการณ์พอเล่าให้ฟังแหน่ค่ะ
ก็บ่ได้อยู่ในเหตุการณ์ดอกก็สิเว้าตาม
ค่ะ แต่ว่าหาอยู่ใกล้นี่เนาะ
อยู่ใกล้อยู่ใกล้
ค่ะ
ก็สิเว้าตามอัน ผู้เพิ่นเอาเห็นผู้เพิ่นเอาขึ้นน่ะเนาะผู้เพิ่น
เพร
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นมาบอก
าะลูกหลานเพิ่นเอาขึ้น
โอ้โอ้โอ้
อืม
ลูกหลานหลวงพ่อโพ
ลูกหลานพระอาจารย์ค่ะ
ก็ล่ะนั่นก็เพิ่นไปแกงเบ็ดเพิ่นไปเห็นยามมื้อแลง
อืม
นั่นล่ะไปก็เพิ่นก็สงสัยนั่นล่ะเพิ่นก็เอา อันนั่นเพิ่นก็บ่กล้าเอาขึ้นดอกผู้เดียวเพราะว่าน้ำมันก็เลิกแน่
โอ้
เพิ่นก็
เลาะทาง
พาไปเพิ่นก็ไปแจ้ง ผู้ใหญ่บ้านไปเอิ้นคนละแวกนั่นล่ะมาซอยแล้วก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนั่นล่ะมา
ค่ะ
ซอยเอาขึ้นก็มาแต่งขันห้าขันนั้นขึ้นถามว่า
อืม
อัน ครูบาก็ถามเนาะถามผู้เพิ่นเอาขึ้นก็ถามว่าอันนั่นตอนเอาเพิ่นขึ้นนั่นฐานเพิ่นขึ้นมาทีแรกน่ะฐานเพิ่นอยู่พื้นบ่นะอยู่พื้นใต้น้ำบ่ติด
โอ้โอ้หมายถึงอยู่พื้นใต้น้ำบ่เนาะค่ะ
อยู่ติดพื้นบ่ซั่นดอกเพิ่นก็ว่าบ่น้ำมันเลิก
ค่ะ อืม
น้ำเลิกก็เอาขึ้นมาฟัง เพิ่นเอาคันเบ็ดนั่นนะดึงขึ้นมาก่อขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ โอ
แต่ว่าเพิ่นบ่จมดอก
้
นั่นล่ะแล้วก็เอาขึ้นมาก็มาวัดไว้วัดบ้านดงคำโพ
อืม ค่ะ
แม่นทั้งเจ้า
เพราะว่าอยู่ไกลเนาะ
แม่น
บ้านหนองคำโพที่อยู่ไกล
เพราะว่าก็ยังบ่ฮู้จักว่าพระพุทธรูปมาแต่ไส
โอ้ค่ะ
ก็
หาที่มาที่ไปซะก่อน
พอดีเจ้าอาวาส ที่มาที่ไปก็ได้
ค่ะ
เจ้าอาวาส บ้านดงคำโพเพิ่นก็สงสัย กับอันผู้ใหญ่บ้านเก่าเพิ่นเลขา
ค่ะ
เทศบาลเนาะคุมื้อนี้
ค่ะ
เพิ่นก็สงสัยว่าคือพระอยู่วัดโพโลนแท้
โอ้
เพิ่นก็เลยโทรมา
วัดผู้โล้นนี่คือวัดนี้บ่ค่ะหรือว่าวัดใด
หา บ่เป็น เกาะ
ภูกระแต
โอ้โอ้สำนักภูกระแตที่พักสงฆ์ภูกระแต
สำนักเป็นที่พักสงฆ์ ผู้คนไปปฏิบัติธรรม
ค่ะ
นั่นล่ะ ไอ้นั่นเพิ่นก็ติดต่อมาเพิ่นก็เว้าเหตุการณ์ว่ารูปลักษณะเป็นจังนั้นจังซี่นี่นะ
ค่ะ
ทางหลวงปู่ก็ว่าแม่น
ค่ะ
นั่นล่ะก็ว่าแม่นก็พอดีเพิ่นก็ว่าเอามาส่งมื้อต่อมายังบ่ได้เอามาส่งดอกก็อยู่หั่นอยู่คืนหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
มื้อหนึ่งสองมื้อคืนหนึ่ง ทางญาติโยมทั้งพี่ก็เลยไปเชิญเพิ่นมาพี่ นั่นล่ะแต่ว่าก่อนสิเพิ่นเอาขึ้นมาเนี่ยเพิ่นเห็นลอยอยู่กลางแจงพุ่น
อืม ค่ะ ตามรูปเนาะ
ทั้ง ลมนั่นน้ำมันก็เพิ่นก็พุบๆโผล่ๆอยู่มันก็ขึ้นประมาณนี้ล่ะประมาณเพียงเอิกนี่ล่ะ
ค่ะ โผล่ขึ้นเพียงอึก
น้ำ นั่นล่ะ
แต่ว่าน้ำมันเลิกตั้ง20 เมตร
น้ำก็เลิกแถวนั้นอยู่
<laughs> แต่ว่าบ่ได้จมบ่ติดพื้น
อยู่แกงอยู่แกงอยู่แกงนั่นล่ะ
อ๋อลอยมาน้ำแกงเนาะเป็นน้ำแกง
แล้วก่อนมื้อวันที่21นั่นล่ะมื้อเอาขึ้นน่ะคือมื้อวันที่21ประมาณทุ่มครึ่ง
ค่ะโอ
ก็ว่าจังซี่
้
เพราะว่าเห็นนั่น
ค่ะเป็นมื้อเข้าพรรษาพอดี
<coughs> ก็เว้าตาม เขาบอกมาตามผู้เพิ่นเอาขึ้นบอกมา
ค่ะ
มันอยู่กลางแก้งซะก่อนจึงได้เอาขึ้นเพิ่นจึงลอยไปติดอยู่ใกล้ๆฝั่งนั่น
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
ก็แปลกที่ว่า มันเป็นคลื่นเป็นลมแห้งเนาะ
ค่ะ
พระองค์พระนี่เพิ่นบ่
เพิ่นบ่
ลอยไปตามกระแสน้ำนั่นนะ
ค่ะอ๋อบ่อยู่ท่านอนพร้อมเนาะ
บ่ก็
อยู่ท่า
เพิ่นก็สิเอียงไปเอียงมานั่นล่ะบุบบับบุบบับเพิ่นก็ว่าจังซี่
ยืน อ๋อค่ะ
ผู้เพิ่นเมื่อมื้อเช้านี่ผู้เพิ่นเอาขึ้นนะ
ค่ะ
แล้วก็ เพิ่นทวนกระแสน้ำขึ้นมาทวนคลื่นทวนลมขึ้นมานั่นนะ
อืม
ก็เป็นจังซี่ล่ะมื้อวันที่21นี่จึงได้เอาขึ้นเพราะว่าอยู่ใกล้ๆฝั่ง มองนั่นก็ลงบ่ได้ดอกเอาคันเบ็ดเกาะขึ้น ดึงขึ้นค่อยดึงขึ้นนั่นนะ
อภินิหารพระพุทธเจ้าเนาะ
ก็มันก็แปลกแต่หม่องนี้ล่ะก็บ่ได้เฮาบ่ได้เขาก็เว้าตามความเพิ่นเว้าเนาะเฮาบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์เฮาก็บ่ได้
ค่ะ ค่ะ
นั่นเฮาบ่ได้ใส่ผงชูรสอีหยังดอก
อันแต่ว่าอันเอามาอยู่วัดอันวัดเฮานี่ได้จักมื้อแล้วค่ะนี่ได้โดนแล้วบ่คะ
เมื่อเขาพรรษา เมื่อเขาพรรษา
มื้อบ่หลังมื้อเข้าพรรษาเลยครับครูอยู่
21 22เนาะเข้าพรรษา
วัดบ้านดงเฮานั่นวันที่20 21 22นี่ประมาณมาพีวันที่ 23เนาะประมาณนี้วันที่ 23
อ๋อ 21 22เข้าพรรษา 23 ค่ะ
อัน
พรรษาแล้วมื้อสองมื้อ
แม่น ก่อน สิหายนั่น ก็ถามหลวงปู่เด้อว่าพระเพิ่นเอามาไว้อยู่นี่แต่โดนปานใด
ค่ะหลวงปู่เล่าแล้ว
บ่ฮู้จักว่าโดนไปได้เอาไว้เฮาก็บ่ฮู้จักกัน
ค่ะ
เพราะว่าพระแมวเราเอาไปก็ เราไปไว้ภูกระแตก็จักโดนบันไดพระแมวก็บ่อยู่
พระแมว
อืม
พระแมวก็หนีไปจำพรรษาบ่เฮาก็บ่ฮู้ว่าจะว่า บ่ฮู้จักว่าเอาไว้พระแมวเอาไปจักปีเพราะพระแมวเราก็ได้10 พรรษาแล้ว
อ๋อค่ะ
แล้วก็ ไปไว้เกาะกลางน้ำภูกระแตนก็คือภูโลนภูโลนก็คือภูกระแตแต่ว่าเป็นเกาะกลางน้ำเขื่อนน้ำอูนนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นบ่มีพระอยู่
ค่ะอ๋อ
ก็
อยู่เลิกอยู่ในเนาะ
บ่ฮู้ว่าสิหายไปแต่ตอนใดนั่นล่ะ
อืม
บ่ฮู้จัก
ค่ะ
แต่ว่าการหายนี่ก็ครูบาก็คิดว่าสิขโมยแล้วสิลักไป
<laughs>
แต่ว่าไปทั้งรถนี่คือรถเข้าไปบ่ได้ดอกคนเข้าไปอยู่เกาะกลางน้ำ
อ๋อ <laughs> ไปเกาะกลางน้ำ
อยู่เกาะกลางน้ำเป็นเกาะกลางมีแต่ทางเรือเท่านั้น
เรื่องเข้าไป
รักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปบ่ได้ไกลแล้วเนาะ
บัดนี้อยู่ทางเรือบัดก็มีแต่เอาเรืออันอยู่เขื่อนน้ำอูนนี่ก็ความยาวก็สิ6 เมตร 7 เมตรบ่เกิน7 เมตรมันก็ขนาดเล็กเนาะเรือหาปลา
อ๋อ อ๋อเรือหาปลาชาวบ้านเนาะค่ะ
แม่น เรือหาปลาชาวบ้านนี่ล่ะ
ค่ะ
คันเอาก็จะเอาขึ้นเรือก็ประมาณ3คนพุ่นแหล้ว2คน 3คนพุ่นจึงสิเอาไปได้
อืมโอ้หนักอยู่แม่นบ่ค่ะนี่
หนักอยู่หนัก2 คนยกพุ่นล่ะจังนั่นก็ออกแห้งหลายเติบพุ่นล่ะหน้าแดงพุ่นล่ะ
น้ำหนัก อ๋อ อ๋อ ค่ะ <laughs>
แล้วก็คาดว่าตอนเอาไปเนี่ย คาดว่าสินั่นล่ะเอาไปบ่ได้มันก็สิมีคลื่นมีลมแฮงแล้วก็คือจั่งไม่ออกมาเห็นนี่ล่ะคลื่นเขื่อนมันก็แฮงเด้
ค่ะ เอาไปเอามาก็เลยยอมแพ้เอาชีวิตรอดไว้ก่อนแล้วเนาะ
มันสูง แม่นนี่ประเมินถูกต้องนี่นะเอาชีวิตไว้รอดก่อนนี่ก็คืองัดพระลงเรือแล้วเอาพระลงเรือแล้วบัดนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าซั่นเรือล่มเด้เพราะว่าคลื่นแฮง
เรือล่มเนี่ยติค่ะอืม
นะ นั่นล่ะ ก็เอาพระลงเรือก็ มันก็ไปตามกรรมตาม นั่นเพิ่นนี่เราตาม
ไปตามยถากรรมเจ้าของบ้าน
เขาเอาไปปล่อยเนาะ
ค่ะ
ก็คาดว่าเขาสิเอาไปขายนั่นล่ะแต่ว่าสิเอา
อืม
บ่ฮอดฝั่งเอาไปบ่ฮอดฝั่งมันสิเป็นคลื่นเป็นลมแฮงเนาะ เพราะว่าคลื่น
ก็เลยลอยแพ
น้อยมันก็บ่ธรรมดาเด้อมันเป็นฝนเป็นลมอยู่เขื่อนน้ำอูนก็นั่น
ไกล ไกลก็ไกลเยอะ
ค่ะ
จากภูกระแตไปบ้าน บรรทัดไกล
ก็มันก็บ่อีหยังหลายดอกมันก็แปลกแต่ว่าเพิ่นบ่จมน้ำตอนนั้นแต่เก่าก็จักสิอยู่หม้องใดแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
ก็บ่ฮู้จักสิอยู่ใต้น้ำจักสิอยู่เทิงน้ำเนาะคันอยู่เทิงน้ำก็สิบ่มีผู้เห็นก็ต้องอยู่ใต้น้ำก่อนล่ะ
ค่ะ
คิดว่า มันก็ฮอดเวลาเพิ่นขึ้นมาเพิ่นก็สิขึ้นตัว ก็เว้าตาม ความมัน
ความเป็นสันนิษฐานเนาะ
ผู้เพิ่นเอาขึ้นมานี่ล่ะ เฮาก็ฮู้จักเท่านี้ก็คือจังอยู่ใน
ค่ะ สาธุ
เห็นก็เห็นอยู่ในเฟซคือกันผู้ออกไม่ออกเอาให้เบิ่งเท่านั้นล่ะ
อืมค่ะ
โยมเอาให้เบิ่งว่าเห็นจังซี่ ก็ เว้าตามอัน โยมอัน หลานผู้เพิ่นเอาขึ้นผู้เพิ่นเห็นก่อนนั่นล่ะ
ผู้เพิ่นเอาขึ้นมา ค่ะ
เพิ่นลอยทวนกระแสนี่ล่ะเขาเจ้ามื้อเช้านี่พวกเขาเจ้าก็มาได้ล่ะ
โอ้
มานำมากราบมาไหว้ได้ล่ะเขาเจ้าว่าเงิน
ค่ะ
พวกเอาขึ้นนั่นละมา
อืม
อืม
คนบ้านใดก่อเที่ยวขึ้น
คนบ้านดงกระโพ
บ้านดงคำโพ ไปเสบิด
อืม
ไปเสบิดเรือหิน
แต่ว่าเอาขึ้นอยู่พูนอยู่อันท่าน้ำประปาหัน หน้าฮ้านบั้งไฟอัน
บรรทัด
งานบั้งไฟบรรทัด
บรรทัดที่เขาเจ้าจุด
บรรทัดวลิต
ไกลเยอะ
เขาเจ้าเฮ็ดบุญบั้งไฟ
อันบั้งไฟประจำปีนั่นนะ
ครับผม
ที่ดังๆนั่นบั้งไฟใหญ่เงินล้านนั่น
กินเขต กินเขตไก่เด้น้ำอูน
เพิ่นลอยไปขึ้นทางพุ่นล่ะ
ค่ะ
ก็ลอยปกติกระแสลมมันก็สิมาทางพี่เนาะคลื่นมันก็มาทางพี่เด้แค่นี้เพิ่นก็ต้องลอยมาทางพี่ละ
ค่ะ
ต้องไปตามคลื่นล่ะ
ตามคืนตามนั้น
แต่ว่าเพิ่นบ่ไปเพิ่นก็ไปพุ่นต้องใส่ซ่อม
สาธุ
นั่นล่ะ ก็เรื่องราวกับซ้ำนี่ล่ะบ่นั่นหรอก
จะมาเสริมบารมีวัดนี่ละวัดนี่ละสิ
อันเห็น
โด่งสิดังสิคนมาหลายบัดนี้
คันเห็น มีแสงมีนั่นอยู่องค์เพิ่นก็บ่ต้องไปคิดหยังหลายดอก
ค่ะ แล้ว
ไฟแบตเตอรี่
แต่ผู้เห็นติ
ก็ไฟแบตเตอรี่มันนั่นล่ะส่องแสงไปสอด ไปฮอดไปกระทบกับองค์พระเพิ่นเพิ่นก็สิมีทรงมีแสงไปซั่นล่ะ
ค่ะ
มันก็สิเป็นแสงกระท้อนไปจังซั่นล่ะสะท้อนไปจังซั่นล่ะ
ครับผม สาธุ
ค่ะขอบพระคุณพระ
สาธุ
คนเฮาคันเว้าเกินความเป็นจริงหลายก็บ่คือเลยเนาะ
อาจารย์ ค่ะ
บ่ต้องใส่ผงชูรสดอกอันนี้นะ เอาตามศรัทธาโยมคือว่านั่นล่ะ
ค่ะ
ครับผม
ไผก็ มันต่างคนก็ต่างความคิดเนาะ
ค่ะ
พระบ่ได้คิดหลายเด้พระ เห็นก็เอามาไว้เนาะเห็นก็ดีใจ
ก็
พระ
จุดธูปแล้วก็
อ่า
โอ้ 2475
ทีนี้ก็ หลวงปู่มั่นเคยมาอยู่นี่กุฏิหลวงปู่มั่นเนาะ
โอ้
นี่กุฏิหลวงปู่มั่น หลวงปู่ฝันปู่มั่นเคยมาอยู่
โอ้สมพ่อมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่เนี่ยตอนเขามาอยู่เนี่ย2537นี่เอง
โอ้
2537
ตอนนี้นะคะ สาวในเมืองสว่างพาพี่น้องมา วัดดอยเทพเนรมิต เขามาทางด้านในมีทางเขาประตูใจว่าซั่นอันนี้เป็น ศาลาเนาะศาลาแล้วก็มีองค์พระประธาน แต่ว่าน่าอัศจรรย์ใจกว่านั้นก็คือ อยู่เทิงนี่เป็นภู เตี้ยๆบ่สูงปานใดเป็นพระลานหินบากใหญ่ แล้วก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่บ่แห้งจักเทื่อเพิ่นว่า บ่อน้ำ พุ่นน่ะเพิ่นเอาเสือกตักได้พร้อมพุ่นเด้นี่ พิสูจน์บ่
เอาตัว
<laughs> เบิ่งสิเพิ่นเอาอันนี้ตักพร้อมนี่เบิ่ง
นี่ครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
นี่เห็นบ่นี่เพิ่นมีตัวอย่างให้ตักพร้อม
เอา วิธีตักน้ำ
วิธีตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาลูบหัวให้โชคดีมีชัย อารมณ์เอา โอ้บ่ต้องเอาเต็มโว้แต่ซ้ำนี่ก็เกิดเต็ม หั่นแหม นี่
อุ้ย
น้ำใสมาก
ขออนุญาต
เพิ่นปิดไว้เพราะว่าบ่ให้
ว่ากี่คน
ฝุ่นสิฝอยลง
แม่มาใส่เอาขวดใส่นะมินี่ใส่ขวดเอาใส่ขวด
อันดับแรกขอใส่หัวกันเด้อ สาธุ ให้เศร้าเจ็บเศร้าป่วย ให้สุขภาพดีแข็งแรง
ครับ
สวยตลอดกาล โชคดีถูกลอตเตอรี่ <laughs> ตอนนี้นะคะขึ้นมาชั้นที่3แล้วก็มากราบ พระพุทธลีลาปางประทานพร ชมวิวบริเวณชั้น3นะคะ สวยงามยามมื้อแลงพอดีบ่ฮ้อน แล้วก็ชมวิวพูน เขื่อนน้ำอูน กินเขต3อำเภอ อำเภอพังโคน อำเภอวาริชภูมิ แล้วก็อำเภอพรรณานิคม เขื่อนน้ำอูน จังหวัดสกลนคร อุดมสมบูรณ์ ผู้ใดสิมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็มา
สุดหูสุดลูกหูลูกตา
สุดลูกหูลูกตาพูนไกลๆพูนภูเขา ภูพาน สกลนคร ไปที่ไหนก็เจอภูพาน พูน เห็นเบิดภูเขาแม่น้ำโขงโอ้บ่แม่น น้ำอูน
น้ำอูนค่ะ
เขื่อนน้ำอูน พาพระขึ้น โอ้ ผู้สร้างนี่จะอ่อนซ้อนเนาะโอ้ บุญญาบารมีกว่าจะสร้างได้ขนาดนี้
ผมก็ได้ยินข่าวนี่แหละว่าพระพุทธรูปลอยน้ำ
ค่ะ
ออกโซเชียลกำลังดังช่วงนี้
กำลังดัง
ครับ ผมก็เลยมานี่แหละกับสาวน้อยเมืองสว่าง อยากมาชมบารมี มาเห็นนั่นแหละ
สาธุ <laughs> มาก็ได้
ครับผม มาเห็นแล้ว
ปู่ อันไปคุยนำปู่เพิ่นละบ่ ปู่ใจละบ่
ชื่อปู่ใจบ่ครับ
ค่ะ
ชื่อปู่ใจ
ครับ กับเลขาเพิ่นคนหนึ่งอีก เพิ่นก็คุยแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
ตื่นเช้าขึ้นมาอย่าลืม ดื่มกาแฟเก้าดีคอฟฟี่พลัสนะคะ ดื่มทุกเช้าทุกเช้าสุขภาพดีค่ะ